เรียกได้ว่าปังแบบฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับคุณหมอ แพทย์หญิงปุณธริกา ตันตยานุสรณ์กรรมการผู้จัดการ fernclinic คลินิกศัลยกรรมความงาม เสริมจมูกตัดปีก sub brow lift ยกคิ้วตาสองชั้น และคุณอภิญญาศรีตะวัน CEO fernclinic ซึ่งงานนี้ถือเป็นการการันตีความปังของ fernclinic ที่ยืนหนึ่งเรื่องความเป๊ะของการทำศัลยกรรม และมีการบอกต่อในโลกออนไลน์มากที่สุดโดยล่าสุด fernclinic ได้ต้อนรับสาวๆ ทีมมิสแกรนด์นนทบุรี 2024 และมิสแกรนด์สมุทรสาคร 2024 เพื่ออัพความสวยก่อนที่จะขึ้นเวทีระดับประเทศ พร้อมเผยเคล็ดลับเทรนด์ศัลยกรรมความงาม 2024 นำทีมโดยน้องดีไซน์จีราพร ฤทธิ์อักษร ที่ควง PD และรองทั้งสองคน พร้อมทีมมิสแกรนด์สมุทรสาคร 2024 น้องปูเปรี้ยวสุชานิกา สาวก พร้อมรองอีกทั้งสองคนร่วมเผยเคล็ดลับความงามที่ fernclinic ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage fernclinic
สวัสดีค่ะหมอเฟิร์นนะคะแพทย์หญิงปุณฑริกา ตัตยานุสรณ์ค่ะเป็นเจ้าของ fernclinic นะคะ
ครับสวัสดีครับผมต้นอภิญญาสิตวันนะครับเป็น CEO fernclinic ครับ
ก็ที่นี่นะคะเราเป็นคลินิกศัลยกรรมความงามนะคะเรามุ่งเน้นถึงการแก้ไขปัญหารอบดวงตานะคะไม่ว่าจะเป็นการทำ sub brow lift นะคะตาสองชั้นนะคะแล้วก็หัตถการทั้งการผ่าตัดและการยกกระชับโดยการใช้เครื่องค่ะ ก็เทรนด์ความงามในสมัยปัจจุบันนี้นะคะก็คือต้องบอกเลยว่าคือคนไข้เนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรที่น้อยแต่มากนะคะคืออยากจะสวยขึ้นแต่ว่ายังคงความเป็นตัวเองอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยการออกแบบนะคะแล้วก็การทำกรรมวิธีแล้วก็ค่านิยมของตอนเนี้ยจะค่อนข้างที่ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะคือสวยขึ้นแต่ว่าเป็นธรรมชาติดังนั้นเนี่ยหัตถการชูโรงของเรานะคะที่คนไข้นิยมมาทำมากที่สุดที่ fernclinic นะคะตอบได้เลยค่ะว่าจะต้องเป็น sub brow lift นะคะเพราะว่าชั้นตาของคนไข้เนี่ยบางคนนะคะสวยอยู่แล้วแต่แค่ต้องการปรับให้ดูสดใสมากยิ่งขึ้นดังนั้นหัตถการนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์ในคนไข้กลุ่มนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าคนไข้เนี่ยค่อนข้างที่จะ happy นะคะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของ fernclinic เนี่ยเราจะมีมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคนะคะเราให้ความสำคัญกับหนึ่งเลยเรื่องของเทคนิคไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการดีไซน์นะคะการออกแบบนะคะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราให้ความสำคัญนะคะเพื่อให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาดีที่สุดและคนไข้เนี่ยสัมผัสได้ค่ะว่าเราอะใส่ใจอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่เกริ่นไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องของความใส่ใจนะคะไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนก่อนทำหลังทำเนี่ยเรามีการดูแลของคนไข้เนี่ยอย่างใกล้ชิดนะคะดังนั้นคนไข้เนี่ยก็เลยจะค่อนข้างที่จะ happy กับคลินิกเรามาก
แน่นอนว่านวัตกรรมของ fernclinic กับในเรื่องของ
ๆค่ะ
sub brow lift ถูกไหมคะคุณหมอขยายความให้หน่อยได้ไหมคะเผื่อหลายๆคนยังไม่ได้เข้าใจตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ อะฮะ ค่ะก็คือ Sub Brow Lift เนี่ยเป็นการตัดกระชับ ผิวหนังเนี่ยใต้ท้องคิ้วนะคะ คือถ้าต้องอิงก่อนว่าถ้าสมัยก่อนเนี่ยถ้ามีปัญหาในเรื่องของหนังตาตกหรือชั้นตาไม่ชัดเนี่ยคนก็จะแบบต้องทำตาสองชั้นตาสองชั้นตลอดเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือคนเนี่ย ชอบความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น อย่างที่เกริ่นไปตอนคำถามแล้วเนาะก็คือ เขาเนี่ยก็เลยอยากจะทำ sub brow lift เพราะว่าชอบชั้นตาเดิม แต่แค่อยากจะแก้ไขปัญหาในเรื่องของหนังตาที่ตกหย่อนค่ะ ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าศาสตร์ของโหงวเฮ้งบนใบหน้าเนี่ยก็คือเขาจะนิยมว่าไม่อยากให้มีแผลเป็นบนใบหน้า ดังนั้นเนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงค่อนข้างยากนะคะ ถ้าทำการผ่าตัดแล้วไม่มีแผลเป็นเนี่ย แต่เราจะทำยังไงให้แผลเป็นเนี่ยน้อยที่สุด ดังนั้นเนี่ยหมอเฟิร์นนะคะ ก็เลยคิดค้นถึงวิธีการเย็บแล้วเราก็พัฒนาปรับปรุงส่งถ่ายทอดส่งต่อวิธีนี้ให้กับทีมแพทย์ของเราค่ะ ดังนั้นเนี่ยแผลของที่นี่นะคะ ต้องบอกเลยว่า เนียนมากเล็กมากนะคะ และนี่ก็คือเป็นจุดเด่นค่ะว่าทำไมคนไข้เนี่ยถึงเลือกมาทำกับเฟิร์น Clinic ค่ะ ก็ขั้นตอนดูแลเนี่ยค่อนข้างต้องบอกเลยว่าไม่ยากและก็ไม่ง่ายนะคะ เราก็จะให้ความดูแล เราก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยดูแลในเรื่องของการทำแผลให้สะอาดนะคะ ประคบเย็นแล้วก็ตามจริงสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลย ส่วนในเรื่องการทำแผลเนี่ยอันนี้ขอแนะนำเพิ่มเติมเนาะคือของเราเนี่ยอย่างที่บอกเราใส่ใจในเรื่องรายละเอียด เราจะให้คนไข้เนี่ยมาล้างแผลกับเราได้ทุกวันนะคะ เพื่อผลลัพธ์ออกมาที่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
อ๋อมีค่ะ ต้องบอกเลยว่าคือ Clinic ของเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็น Clinic น้องใหม่น้องใหม่ไฟแรงนะคะ เราเนี่ยเปิดมาได้ในตัว Clinic เนี่ยเปิดมาได้ประมาณ 7 เดือนนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเรา plan และ ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วว่าเราเนี่ยขยายพื้นที่การบริการเป็น 2 เท่านะคะ ดังนั้นเนี่ยคนไข้ที่เข้ามารับการบริการเนี่ยเดิมทีอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะมีพื้นที่มากกว่านี้ แต่ตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งลิฟต์นะคะที่จะ ตอบโจทย์คนไข้ในคนไข้ที่มีอายุนะคะ และพื้นที่ที่กว้างขวางมากขึ้นค่ะ
ต้องบอกว่าเราพยายามที่จะเป็นมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนไข้นะครับมอบพยายามให้เขาเผย best version ของเขาให้ดีดีที่สุดที่เขาสามารถที่จะเป็นได้ ซึ่งเราก็จะช่วยเปิดเผยความงามของคนไข้เหล่านั้นนะครับ โดยสิ่งสำคัญนอกจากการทำของหมอแล้วนะครับ สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆอย่างหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของการดูแลหลังทำซึ่งเราก็จะมีนวัตกรรมมีเครื่องมือที่มาช่วยในการดูแลให้แผลของคนไข้ดีหายได้ไวขึ้นนะครับ มีเครื่องพวกเครื่องฉายแสงต่างๆ แล้วก็มีในเรื่องของ
ในอนาคตเนาะแล้วเราก็จะมีนำเข้ามาถึงเราจะเป็น
อาหาร
Clinic นะคะในตอนนี้แต่ว่าเราเนี่ยมีตอนนี้ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วเราจะมีเครื่อง hyperbaric นะคะก็คือเป็นเครื่องออกซิเจนบริสุทธิ์ทำให้แผลหายไวนะคะคือเราต้องการ
อ่า
ขายจุดเนี้ยมอบจุดเนี้ยให้คนไข้ว่าทำยังไงให้คุณมีแผลที่ดีที่สุดต้องบอกว่าถ้าแผลดีแผลเป็นน้อยคือถ้าแผลดีเนี่ยแผลในเรื่องของแผลเป็นเนี่ยก็จะน้อยตามนะคะในเรื่องของการดูแลแผลดังนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคนิคการเย็บวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะแล้วก็การดูแลอย่างทำอย่างที่คุณต้นได้บอกเนาะการฉายแสงแล้วก็การเข้าออกซิเจนบริสุทธิ์ค่ะต้องบอกว่างานพวกนี้มันเป็นงานฝีมืองานละเอียดนะคะดังนั้นเนี่ยบางอย่างเทคนิคเนี่ยนอกจาก บางทีทำคล้ายกัน ใช้วัสดุอุปกรณ์เดียวกันแต่บางทีต้องบอกเลยว่าออกมาไม่เหมือนกันเพราะว่าบางทีเทคนิคเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะคือมันเกิดจากประสบการณ์ที่เราสั่งสมมานะคะแล้วเราก็มีการปรับใช้ตลอดแต่ว่าในส่วนของทีมแพทย์เนี่ยหมอจะมีการแชร์นะคะเราจะมีการแชร์ว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาดีที่สุดสำหรับคนไข้ค่ะดังนั้นต้องบอกเลยว่ายังไงก็จะไม่เหมือนกับที่อื่นแน่นอนอยู่แล้วค่ะก็ขอฝากเฟิร์น Clinic ไว้ด้วยนะคะสำหรับคนไข้นะคะหรือว่าท่านไหนที่มีคุณแม่หรือว่าคุณลูกนะคะที่อยากจะทำตาสองชั้นหรือกังวลเกี่ยวกับปัญหารอบดวงตานะคะแต่ว่าไม่อยากจะมีแผลเยอะกังวลการเรื่องของพักฟื้นนานอยากจะให้คิดถึงเฟิร์น Clinic เป็นที่แรกค่ะ
ถึงเมื่อคุณพี่นึกอยากจะนึกถึงความละเอียดความปลอดภัยปราณีตนะครับนึกถึงเฟิร์น
อืม
Clinic ออกแบบความสวยอย่างปราณีต
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะขอบคุณดรเฟิร์นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเฟิร์น Clinic นะคะที่ให้สปอนเซอร์เป็นสปอนเซอร์กับมิสแกรนด์นนทบุรีค่ะ แล้วก็อยากจะฝากความสวยนะคะ ให้เฟิร์น Clinic ดูแลความสวยค่ะ
อ๋อของเรานะคะทางเฟิร์น Clinic เนี่ยเรามีการ support นะคะในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็ความงามนะคะครบวงจรเลยนะคะคือเราจะพยายามเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้นางงามนะคะน้องดีไซน์ของเราเนี่ยสวยแล้วก็โดดเด่นที่สุดค่ะ
ค่ะ
โอ้หนูก็แบบดีใจมาก เตรียมผิวรอแล้วค่ะ เตรียมตัวแบบจะโดนเข็มแล้วค่ะ หมอบอกว่าเดี๋ยวหมอจะ drip วิตามินให้ด้วยค่ะ เวลาเข้ากองใหญ่จะได้ออร่าออร่าพุ่งแบบดาราค่ะใครนะคะอยากทำสวยนะคะ อยากมงลงนะคะ ต้องปรึกษาเฟิร์น Clinic เลยค่ะ สวยอย่างปานี่ต้องเฟิร์น Clinic ค่ะ
ก็คือนอกจากคือการ support ของเรานะคะเราก็จะดูแลในเรื่องของผิวพรรณของนางงามนะคะแล้วก็ความสวยอย่างเช่นหรือถ้าใครนะคะที่สมมติว่านางงามท่านไหนเนี่ยที่มีเวลาเราก็ดูแลไปถึงในเรื่องของศัลยกรรมให้ด้วยนะคะก็เป็นเคส by case ค่ะคือเรารู้สึกว่า character ของเขาค่อนข้างชัดนะคะแล้วก็ทีนี้เนี่ยคือผู้เข้าประกวดเนี่ยค่อนข้างมีเขาเรียก character ที่หลากหลายและแต่ละคนเนี่ยมี character ที่ชัดเจนนะคะเราก็เลยอยากจะแบบว่าอย่างของน้องดีไซน์เนี่ย character เขาค่อนข้างชัดเจนดูน่ารักสดใสและค่อนข้างที่กล้าแสดงออกนะคะเราก็เลยจะสนับสนุนเขาในตรงนี้ค่ะ
คือเราอยากให้เขาแบบมีความสวยที่เจิดจรัสมากยิ่งขึ้นฉายแสงได้มากยิ่งขึ้นนะครับเปิดเผยความงามที่อยู่ในตัวน้องให้ออกไปสู่ผู้คนให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ความจริงถ้าที่มองนะคะคือความจริงน้องอะสวยน่ารักอยู่แล้วแต่ว่าทีนี้เนี่ยในเรื่องของงานผิวนะคะในเรื่องของงานผิวที่เฟิร์นเนี่ยเฟิร์น Clinic เนี่ยสามารถ support ได้นะคะเราก็จะเป็นในเรื่องของการ drip วิตามินนะคะแล้วก็ดูแลของถึงเรื่องงานผิวต่างๆนะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงการทำศัลยกรรมในตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับน้องและอย่างหนึ่งเขาค่อนข้างที่จะครบเครื่องอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้มองถึงว่าจะต้องทำอะไรศัลยกรรมอะไรเพิ่มเติมน่าจะเป็นการปรับแต่งเติมนิดเติมหน่อยเฉยๆค่ะให้น้องดูมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ก็จะเน้นไปในเรื่องของงานผิวในงานยกกระชับต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าหนูสวยขึ้นก็คือเฟิร์น Clinic นะคะ
อ๋อก็ฝากเฟิร์น Clinic ด้วยนะคะถ้าผู้ชมนะคะหรือว่าคนไข้ท่านไหนเนี่ยอยากจะได้ ยังไงล่ะความสวยนะคะแบบประณีตเนาะแล้วก็น่ารักสดใสแบบ role model แบบน้องดีไซน์นะคะและก็เลย ขออีกทีได้ไหมโอเคค่ะ
ใช่
โอเคค่ะถ้าคนไข้นะคะหรือผู้ชมคนไหนนะคะก็คือมีปัญหากังวลใจในเรื่องของความงามในเรื่องของผิวพรรณนะคะสามารถดู role model ได้แบบน้องดีไซน์นะคะก็คือทางคลินิกเนี่ยเราได้ดูแลความสวยให้กับน้องดีไซน์นะคะก็ประมาณนี้ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หมอเฟิร์นแล้วก็คุณพี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็
วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาขอบคุณอย่างเป็นทางการ วันนี้เปรี้ยวก็จะมา drip ผิวกันด้วย เพราะว่าการ drip ผิวเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ การที่ผิวเราผ่องออร่านะคะ จะทำให้เราดูเจิดจรัสบนเวทีแน่นอน และที่สำคัญเรามีการเก็บตัวที่ภูเก็ตด้วย วันนี้ต้องขอฝากตัวกับพี่หมอเฟิร์นนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เป็นสปอนเซอร์ใจดีให้กับ Miss Grand สมุทรสาคร ปีหน้าหวังว่าเราจะยังอยู่ด้วยกันนะคะ <laughs> โหถามว่าตื่นเต้นไหมตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็มีการเตรียมตัวหนักมากๆเลย
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ว่าน้องๆเนี่ยเหมือนแบบว่ามาทำกิจกรรมร่วมกับเฟิร์น Clinic นะคะดังนั้นเนี่ยเฟิร์น Clinic ก็เลยอยากจะดูแลสาวงามทุกคนนะคะให้แบบว่าผิวสวยผ่องนะคะสู้แดดใต้เนาะดังนั้นเนี่ยคือการประกวดนางงามเนี่ยคือผิวเนี่ยคือความสวยทุกคนสวยกันอยู่แล้วแต่ว่าใครจะออร่าเจิดจรัสกว่ากันเนี่ยมันต้องวัดกันที่ผิวนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะดูแลน้องปูเปี้ยวเนี่ยให้ผิวผ่องดูเจิดจรัสโดดเด่นมากขึ้นค่ะรู้สึกดีใจนะแล้วก็ตื่นเต้นนะคะก็คือแบบว่าเราเหมือนแบบ เฮ้ยเหมือนเป็นก้าวย่างสำคัญเป็นก้าวหนึ่งอะที่ทำให้เขาเหมือนแบบเป็น step หนึ่งที่เขาให้ก้าวไปถึงดวงดาวของเขาอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าน้องสำเร็จเรา success น้อง success เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราดีใจกับเขาค่ะ ก็อย่างที่บอกเนาะเราจะเน้นในเรื่องของงานผิวนะคะดังนั้นเนี่ยหนึ่งเลยการบีบวิตามินผิวช่วยทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะพวกนี้เนี่ยก็จะมีสารที่ช่วยในการ antioxidant นะคะแล้วก็หนึ่งงานผิวเนาะอีกเรื่องหนึ่งของใบหน้าเราก็จะดูแลในเรื่องของการยกกระชับใบหน้าให้น้องด้วยนะคะให้หน้าเนี่ยดูกระชับแล้วก็ดูได้รูปมากขึ้นค่ะ
จริงๆแล้วนอกจากยกกระชับเรายังดูในเรื่องของกระจ่างใสฉ่ำวาวต่างๆสารพวกขอหมอแนะนำนิดนึง
อ๋อคือทีนี้เนี่ยคือเรายังมีเวลาในช่วงก่อนที่จะเก็บตัวนะคะในเรื่องของการบีบวิตามินผิวเนี่ยโอเคส่วนหนึ่งนะคะการยกกระชับส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งคือในเรื่องของความ
อืม
glow ฉ่ำวาวของผิวหน้านะคะเราก็จะมีการพวก
อ่า ใช่
ดูแลในเรื่องของพวกทรีทเมนต์นะคะเราก็จะเป็นการฉีดวิตามินผิว
ซึ่ง
direct อยู่ตรงผิวหน้าให้น้องเลยค่ะ
และพิเศษกว่านั้นก็คือเรามีสูตรเฉพาะของหมอเฟิร์น
ใช
ที่ไม่มีที่อื่นที่มอบให้น้องปูเปี้ยวโดยเฉพาะ
่
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เพื่อความ special
ใช่ค่ะ
สำหรับคน special จาก
เฟิร์นคลินิก
คลินิก special จากเฟิร์นคลินิก
ใช่ค่ะคือเราก็จะมีการ mix up สูตรภายในของ Clinic เรานะคะแต่ว่าต้องบอกว่าทุกตัวยาเนี่ยได้มาตรฐานผ่านอย.นะคะแต่ว่าเราก็จะ customize นะคะก็คือดีไซน์คือตัว product เนี่ยให้เหมาะสำหรับสภาพผิวของนางงามแต่ละคนว่าอย่างวันนี้น้องปูเปี้ยวอาจจะมี ผิวยังขาดน้ำอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ mix up เพื่อจะแก้ปัญหาในจุดตรงนั้นค่ะ
วันนี้นะคะอยากฝากมากๆเลยสำหรับ Clinic พี่หมอเฟิร์นของเราบอกเลยว่าเข้ามาวันนี้ตรงจุดแน่นอนใครมีปัญหาตรงไหนบนใบหน้าหรือว่าผิวตัวของเรานะคะปรึกษาพี่เฟิร์นได้เลยพี่หมอเฟิร์นนะคะก็คือจะแก้ปัญหาให้ตรงจุดแล้วก็ตอบโจทย์แน่นอนที่สำคัญเอ๊ะราคาย่อมเยาถูกต้องไหมคะพี่หมอเฟิร์นอ๋อถ้าสำหรับหนูเลยนะคะก็อาจจะเป็น
ใช่ค่ะ
เติมเต็มในบางส่วนที่ยังขาดอยู่แล้วก็ในเรื่องของหน้าฉ่ำ glow เพราะว่าหนูยังเป็นคนผิวขาดน้ำแบบที่พี่หมอเฟิร์นได้บอกมา
อ่า
ค่ะ
ข้างต้นค่ะ
อ่า